สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ
ครับ
น้องเอิร์ธแล้วก็พี่โจที่
แมนครับผม
YouTube ช่องรถขุดน้ำเข้าบางนาแฮกเตอร์ค่ะ
ครับผม
มองหน้าอะไร
มองหน้าตัว มันนี้ส้มผมหลานเปลี่ยนไปได้ปุ๋ยออกมาขึ้นนี่ โอ้ยามถามอันนี้เดี๋ยวนี้เอาไหน
ได้ปุ๋ยได้ปุ๋ยดี
เบอร์เจ้าขวด
ก่อนหน้านี้เพี้ยกินหัวไง
เออเบอร์เจ้าขวด
ทีนี้ก็ได้ปุ๋ยอะไรหมดกี่ขวด ปุ๋ยหรือเบียร์ดีๆ
เบียร์นะ
เออเบอร์สี่ขวดคนเดียวสี่ขวด สี่ขวด
นะ ได้คิดยังไงไปย้อมผมสีนี่
คนเมาไปยอมผมแล้วพี่น้อง
บอก
ตอนแรกบอกเขาว่าพี่จ๋าเอาสีน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มๆอ่ะสีช็อกโกแลตนะจ้าเนาะ
ในสีแอมยังขึ้นในสีดำ
เมาเมายอมผมเอาเมาใส่กันยังวะเออ
คุณมองไปย้อมผม
มาที่นี่เมาที่จริงสีเนี่ยมันต้องมีการแบบ
อ่าให้ไล่ให้ไล่
เออ ไม่ทิ้งไว้กี่นาทีกี่นาทีอ่าเมาบอบอรับ
เออ รับ อืม
นั่งตำแก้วกันคักเลยล่ะ ไปล่างออกมาที่นี่ นั่งไปโดนเติบเอ้า ก็สิบนล่างหัวไอ้ข่อยบ่สนอก ได้สีดำ
ว่ายังจะไม่ยอมไหม
บอพอแล้วพอแล้วหัวข่อยสากประสานตอนนี้เอาเอานอกเรื่องนอกเรื่องนะคะ
เอาเอาเอายาว
วันนี้ก็แบบเออแปลกตาแปลกตา
อันนี้รถผู้ใดรถผู้ใดรถนี่
วันนี้นะคะเราจะมาทำการรีวิวนะคะ เอส เค เจ็ดสิบ นะคะ วายทีศูนย์หก
ครับผม ครับ
รุ่นนี้ถ้าเทียบเท่ากับบ้านเราก็คือรุ่นแปดนั่นเองนะคะ
ใช่ครับเป็นรุ่นแปดนะครับสเปคจะชนกันกับของอริยะเลยนะครับอริยะ
ใช่แต่ญี่ปุ่นจะเป็น วาย ที ศูนย์หก
ใช่ครับแต่อริยะจะเป็นรุ่นแปดนะครับ
ค่ะ
อริยะตัวยาว
คันนี้จ้ะคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดสกลนคร
เดี๋ยวนี้สกลหนาวแล้ว
นะ คันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณพี่หนุ่มพร้อมทีมงานมากๆนะคะมาเลือกซื้อรถกับบางนาแฮกเตอร์นะคะ
ครับผม พี่หนุ่มดอยเต่า
หนุ่มเมืองเต่า
เอาเมืองเต่าบอกแม่นดอยเต่าบอก
แมนซื้อซื้อเล่าซื้อไอ้หนุ่มเมืองเต่านะคะพี่หนุ่มเมืองเต่ามาทำการซื้อ เอส เค เจ็ดสิบ นะคะ
ครับ
คันนี้ในราคาค่าตัวเท่าไหร่พี่โจ
ในราคาค่าตัวอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนบาท หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับวันก็ตั้งสี่หาหมื่นมาก่อน
ห้าหมื่นบาท
เอาแล้วอันนี้ก็ต้องกราบฝากประชาสัมพันธ์นะครับไปไปถึงพญายเตาเด้อ
จ้าพี่พี่หนุ่มพี่หนุ่มเมืองเต่า
อ่าพี่นมพี่นมเมืองเตานะครับทาโซอาทาโซลาวอมี่ก็ให้เติมดีเซลนะครับ ระวังใด
ดูดูคุณผู้ชมจะขอแถมน้ำมันเต็มถัง
เออเพิ่นว่า
ทักมาบอกเรา
เออ
เกิดเกิดแบบประมาณว่าแย่แล้วแย่แล้วเราทำไมเกิดอะไรขึ้นเขาบอกที่บ้านเขาไม่มีน้ำมันโซล่าต้องให้เราเติมให้เต็มถัง
อืม พี่หนุ่ม
เขาบอกที่สกลไม่มีน้ำมันโซล่า
บอกแล้วสรุปจะ
เออฝากเอ่อประชาสัมพันธ์ไปยังท่านผู้ชมทางสกลนครนะคะช่วยเช็คให้ทีนะคะ
ครับผม ครับ
ว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอนะสกลนครไม่มีน้ำมันโซล่า <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอนะคะ
มันมีแต่ดีเซลกับแม่พ่อละวาน่ะคือมันยังนุ่มวานน่ะ
นะคะก็ แต่ถ้าถามว่าเราได้แถมให้ไหม
แถมไหมครับคันนี้เดี๋ยวเราแถมน้ำมันให้ประมาณสองร้อยบาท เอาเพิ่นว่าให้เติมน้ำมันให้สองร้อย
ไม่ใช่สองร้อยลิตรเหรอ
ก็ก็สองร้อยบาทก็ยังว่าเธอบอกเราเอาสองร้อยบาท
ไม่เขาบอกว่าขอสองร้อยก็ได้เราก็บอกว่าเอาสองร้อยบาทแล้วกันเดี๋ยวเติมให้นะจ๊ะที่จริงเอ่อในเรื่องของการจัดส่งฟรีนะคะน้ำมันโซล่าเต็มถังนี่คือเราต้องตกลงกันตั้งแต่ตอนซื้อขายหรือว่าตอนที่เรามีโปรโมชั่นให้
อ่า ครับ ครับ ครับผม
เพราะไม่งั้นน่ะก็ถือว่าเราก็ซื้อขายกันแบบปกตินะคะที่จริงโปรน้ำมันโซล่าโปรส่งฟรีเนี่ยนานๆทีจะมีนะคะไม่ได้มีทุกคันนะคะคุณผู้ชมค่ะอะไรจ๊ะ
ครับผมปกติ ครับ บ่แม่นดอกพี่น้อง ไม่ต้องห่วงดอกพี่นมในเรื่องน้ำมันเดี๋ยวข่อยเติมให้เจ้าจะไปเสีย ขอน้ำมันสองร้อยสองร้อยได้สี่ลิตรหนึ่งเนี่ยพี่พี่นมเดี๋ยวข่อยจัดให้ไม่ต้องไปว่าละ ไม่มีอย่างไม่มีอย่างไม่มีอะไรมายิน
โอเคเดี๋ยวเรามาดูสินค้าของเรากันเลยดีกว่านะคะอ่ะพี่โจมามามานะคะ
ครับผม อ่ะครับ
สำหรับแปลกตานิดนึงเพราะอย่างตอนแรกที่บอกไว้ว่าเป็น
ครับผม
SK เจ็ดสิบ นะคะ
ครับ
คันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มให้พี่หนุ่มไปเลยนะคะพี่หนุ่มขอเป็นลาย
ครับ
SK เจ็ดสิบห้า YT ศูนย์เจ็ด หรือว่าเป็นลายรุ่น
ครับผม
สิบ นั่นเองนะคะถ้าญี่ปุ่นก็เป็น
ครับ
YT ศูนย์เจ็ด นะคะ
ใช่ครับ
คันนี้เรามาดูกันที่ช่วงล่างกันเลยนะคะเดิมๆเนี่ยใบแท็กก็เป็นขนาดเท่านี้แหละนะคะแต่ว่ามีก้อนยางมาด้วย
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้คุณลูกค้าก็ให้ถอดก้อนยางออกส่วนก้อนยางเราไม่เก็บไว้ขายเพื่อซื้อเบียร์กินนะคะเราให้พี่หนุ่มกลับไปนะจ๊ะโอเคไหม
พี่ พี่หนุ่มแล้วบอกว่าอะไรให้เก็บไว้
เราอยากได้งัว ไม่พี่หนุ่มบอกว่าอย่าเก็บไว้นะเขาอยากได้งัวมากตอนนี้เขาพยายามรวบรวมเงินจากทุกทางเพื่อจะไปซื้องัว
ฮะ อืม
ใครที่อยู่ตลาดงัวแถวสกลนครนะคะ
ครับ
คุณหนุ่มมีชัยนะคะคุณหนุ่มมีชัยนะ
เอาคือเอ้ยซื้อเพิ่นเพิ่นว่าให้เอ้ยซื้อเพิ่นบอกว่าให้เอ้ยซื้อว่าพี่หนุ่มเมืองเต่าบ่ให้เอ้ยซื้อว่าพี่หนุ่มมีชัยบ่แม่น
พี่หนุ่มเมืองเต่า อุ้ยไม่ได้พูดว่าพี่หนุ่มมีชัย
ซื้อว่าพี่หนุ่มมีชัยเขาก็ฮู้ตัวตอนเราไปซื้องัว
เนาะต่อรู้แล้วเนาะอืมนะ
เออ เขาฮู้ว่าโอ้พี่หนุ่มมีชัยเจ้ามีรถอยู่แล้วเจ้าจะสิมาต่อราคางัวข่อยหลาย
แม่น
เออ
โทษที่นะคะหรือไม่ก็บางทีแบบมีเงินอยู่กับมาต่อราคารถ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะจะไปว่าจะไปว่าเดี๋ยวเพิ่นเขาเจ้าจะฮู้จัก
จะอีหยัง โอเคโอเค
ตลาดงัวอยู่ไสก่อ
สกลนคร
สกลนครตลาด
สกลนคร
ตลาดงัวสกล
แล้วไปสู่หมองแล้ววาแล้วไปสู่หมองที่มีการซื้อขายงัวเกิดขึ้นนะคะแต่บอกเขาอยู่ว่าไม่ต้องอูมาเร่งขนาดนั้นพี่หนุ่มบอกว่ารับงานไว้อยากจะได้รถนะคะรีบไปใช้งานนะคะจะไปหาเงินซื้องัวเราก็เลยว่าเร่งมากไม่ทันนะแต่ถ้าอยากได้งัวมีข้อเสนอนะ
นั่น
ดิฉันอาสาค่ะนะคะเอาดิฉันไปก่อนนะแถวบ้านใครแถวนั้นนะคะไม่มีเอ่องัวเล็มหญ้านะคะก็ดิฉันอาสาได้ก็บอกพี่หนุ่มเข้าไปแต่พี่หนุ่มบอกว่าเบาเบาเบา
เพิ่นซื้องัวตัวแม่เพิ่นจะไปเป็นแม่พันธุ์ พันธุ์เธอน่ะเขาเจ้าบ่อยากได้หรอก
เขาจะต้องเลี้ยงด้วยเบียร์ด้วยพันข่อยอ่ะต่อต่อต่อนะคะก็ถึงจะเป็นรถเล็กแบบนี้นะคะช่วงล่างเราก็ทำการเสริมเฟรมข้างล้อนำให้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปถ้าตรงไหนไม่ดีทางร้านก็ทำการเปลี่ยนให้นะคะไม่ว่าจะเป็นพวกข้อโซ่นะคะริม
ครับ ครับผม
sprocket ตัวเดินล้อนำต่างๆแล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันตัวเดินให้
ใช่
แต่อันไหนที่ดีอยู่แล้วทางร้านไม่ได้เปลี่ยนให้นะคะของเดิมดีที่สุดนะคะ
ครับ ใช่แล้ว
ในส่วนของแผงข้างเราก็ทำการเจาะแผงข้างเพื่อระบายความร้อนที่นี่จะเป็นการเป็นงานแล้วนะแบบก่อนหน้านี้เราแบบตลกโปกฮากันไปเยอะเกินไป อ่ามาเข้ามา
นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีระบบตะแกรงนะครับที่จะดัก ฝุ่นต่างๆนะครับเพื่อจะไม่ให้เข้าไปในระบบของหม้อน้ำนะครับรุ่นนี้ออกแบบมาดีมากเลยนะครับ
ครับผม
ก็คือจะมีที่ดักที่เดียวสามารถถอดออกไปล้างได้ครับนี่
ครับผม
นะครับถอดออกไปครับดึงไปล้างเปล่าครับฝั่งนี้แล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นี้เราเปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับเป็น
ครับผม
จี เอส เลยนะครับเป็นแบตแห้งให้เลยนะครับผม
ว้าว เป็นแบตแห้งดียังไงคะพี่โจ
แบตแห้งก็ดีคือมันไม่มีน้ำครับผมนะครับแบตแห้งก็ดีคือว่ามันจะไม่มีน้ำกรดน้ำกัน
อ๋อ
นะครับถ้าแบตแห้ง
นึกว่าจะเล่นมุกนึกว่าจะเล่นมุกมันไม่มีน้ำอะไรเงี้ยแบตแห้ง
ก็เล่นโมกอะไรได้นี่
แบตแห้งก็คือไม่มีน้ำ
นะครับแบตแห้งก็จะคือดูแลดีก็คือดูแลง่ายคือเราไม่ต้องพะวงว่าเออน้ำกรดน้ำกันของเราจะแห้งไหมอะไรประมาณนี้
ครับผมในส่วนของระบบสีนะคะเราก็ทำการทำสีให้ใหม่ทั้งคันเลยในราคาหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น
นะครับ ครับ
บาทนะคะสติกเกอร์ก็เป็นสติกเกอร์
ครับ
สาม เอ็ม อย่างดีนะคะ
ใช่ครับ
โลโก้ก็เป็นของบริษัทบางนาแทรคเตอร์ต้องดูต้องดูต้องพาคุณผู้ชมดู
ดูเครื่องไหม ดูเครื่องไหม อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
คันนี้เป็นเครื่อง Direct หรือ Common Rail
เป็นเครื่องไดเรกครับอันนี้เป็นเครื่องยูสุนะครับ
นะคะคันนี้เป็นเครื่อง Isuzu นะคะเป็นเครื่อง Direct เอ่อรุ่นนี้ยังไม่ใช่เครื่อง Common Rail นะคะหรือแม้ขนาดตัว วาย ที ศูนย์ เจ็ด หรือ Mark สิบ ก็ยังเป็นเครื่อง Direct อยู่
ใช่ครับเป็นเครื่องตัวเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นเครื่องอ่า
ยังไม่ใช่ Common Rail นะคะ
Isuzu C ซี แอล อี บ่
ไหนดูซิใช่ไหม
นะครับ อ่าใช่จริงนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu ซี แอล อี ขีดสองนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์อยู่ที่ สี่สิบสาม แรงม้าครับในรอบ สองพันสองร้อย
ไหนไหนเครื่อง
รอบนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่
แผนกล้องก็ไม่ถึกนะตอนเนี้ย
ตรงนี้นะครับ นะครับตัวนี้
อ๋อมันอาจจะไม่ชัดนะคุณผู้ชมอ๋อแต่เป็นเครื่อง
เครื่องยนต์
Isuzu เนาะ
เครื่องอีซูซุครับสี่สิบสามแรงได้พี่น้องเด้อนะครับปีผลิตเครื่องยนต์อยู่ที่ปี สองพันสิบ ครับเดือนที่สี่นะครับ
ค่ะ
มีอย่างถามอีกวะ
บอมีจ้า
โอเคนะครับ
หมดคำถาม
ตัวนี้มีเทอร์โบครับอันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับมีเทอร์โบให้นะครับมีเทอร์โบ
หมดทุกคำ
นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบครับผม
ครับผม
เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับอันนี้เป็นเครื่องอ่าอีซูถือว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับผม
ครับผมเอารับสายผู้สาวก่อน
โอ้ผู้สาวโทรมา
ในชีวิตเธอ
ฮัลโหลครับ มาเมืองลอยเศร้าท่านครับก็เลยบอกไปลอยเศร้าว่ามีครับมีแต่ลอยยี่สิบ
โอเค มีแต่ร้อยยี่สิบ
แต่ก็เลยว่าว่าเป็นยังลอยยี่สิบก็เอาขึ้นมา
จ้าโอเค
อ่าครับเรามาดูทางด้านของปั๊มอ้าวลืมเปิดไมค์
อ๋อเมื่อกี้รับสายไม่ได้เปิดไมค์เหรอโอเคนะคะ
บอเอาเอาเสียงขึ้น
เรามาดูในส่วนของปั๊มนะคะอ่ะพี่โจไปรับสายก่อนปะ ปิดไมค์ไปเลยเดี๋ยวเราเหงาเอง <laughs> นี่นะคะในเรามาดูในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะคะอันนี้ก็เป็นปั๊มเดิมๆเลยนะคะนี่ ในส่วนของปั๊มนะคะเราก็ทำจะทำการตรวจเช็ครั่วซึมให้คุณลูกค้าของเราทุกจุดเลยนะคะดูนะคะปั๊มเดิมๆมาสวยมากคุณผู้ชมค่ะนี่ยังมีรอยมาร์กจากโรงงานมาอยู่เลยนะคะนี่เห็นไหมนี่นะคะ ในส่วนของปั๊มนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการรั่วซึมหรือมีการรื้อการแกะตรงไหน ช่างของเราจะทำการทาสีตรงนั้นไว้ แต่อันนี้ไม่มีนะคะนี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ในการตรวจเช็ครถให้กับผู้ลูกค้าของเรา แล้วก็พวกไส้กรองแล้วก็ถังโซล่าหม้อน้ำไฮดรอลิกอะไรอย่างนี้เราเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีการเจาะแผงข้างเพื่อระบายความร้อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตโซโล่เดี่ยวแป๊บหนึ่งนะคะพี่โจรับสายโทรศัพท์ก่อน สายเข้าทั้งวันนึกว่า call center คุณผู้ชมค่ะนะคะ อ่าอย่างที่บอกไปนะคะลวดลายสีสันคันนี้ทำเป็นเอ่อรุ่น Mark สิบนะคะหรือ YT ศูนย์ เจ็ด นะคะรุ่นสิบ อ่าปั๊ม control ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาสวยมากนะคะมาสวยมากๆเดี๋ยวจะพาค่อยๆพาดูนี่ นี่นะคะในตรงนี้ก็มีตัวปรับ control ด้วยนะคะมีทั้งหมดสี่ระบบนะคะถนัดขับแบบไหนก็ปรับได้เลยนะคะนี่ปั๊ม control มาสวยมากเลยจ้าเธอจ๋านะ อ่ะโอเค เราไปต่อกันในส่วนของบุ้งกีนะคะบุ้งกีเดิมๆคันนี้ก็มาเป็นบุ้งกีเล็กสีฟันนะคะอันนี้เราทำการขยายบุ้งกีให้นะคะขยายบุ้งกีแล้วก็ขยายให้เท่ากับแบบห้าฟันนะพี่โจ้เนาะ
ใช่ครับแล้วก็เสริมหลังให้สวยงาม
นะคะ
นะครับแล้วก็เปลี่ยนเหงือกเปลี่ยนฟันนะครับตัวนี้เปลี่ยนเหงือกเปลี่ยนฟันอันนี้คือพี่หนุ่มเมืองเต่านะครับได้ทำการชำระ
ครับผม ใช่อันนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ
ค่า ใช่ครับก็คือพี่หนุ่มเป็นคนออกค่าใช้จ่ายครับทางบางนาออกค่าแรงให้
ใช่ ถูกต้องนะคะอันนี้เราไม่คิดอะไรเพิ่มเติมเลยนอกจากค่าแรงนะ
นะครับแล้วก็ ครับ ใช่ครับ
ส่วนค่าอุปกรณ์ต่างๆลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มนะคะเพราะว่าไม่ไม่ได้อยู่ในสเปคเดิมๆที่มากับตัวรถ
ใช่ครับค่าแรงเราฟรีให้ ครับ ครับผมแล้วก็หน้าอาร์มเช่นเคยครับสามเส้น
นะคะ
พุงพิง
นะคะฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนะคะ
ครับแล้วก็บูธสลากพวกนี้ครับทำให้ท่านใหม่เสร็จสรรพเรียบร้อย
โอเคครับผมโอ้ยใส่เขาดีขนาดลูกซีเนาะนะคะ
นะครับผม โอ้
แล้วก็ซีลกระบอกนะคะถ้าเกิดว่ามีการรั่วอย่างเงี้ยเราก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะเอาง่ายๆว่าระบบทุกอย่างเราตรวจเช็คให้คุณลูกค้าเอ่อทุกจุดเลยนะคะไม่มีแบบว่าเว้นแม้แต่จุดเดียวนะคะในส่วนของไฟส่องสว่างที่หัวเก๋งนะคะก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะอันนี้เป็นแบบ แอล อี ดี เลย พามๆต่อลงมาก็เป็นตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้านะคะในออปชันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตะแกรงกันกระจกและถาดวางรองเท้าอันนี้ทางร้านติดตั้งให้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะถ้าคุณลูกค้าไม่ได้แจ้งว่าไม่เอาเราติดให้นะจ๊ะถ้าไม่อยากได้ต้องบอกนะเอาง่ายๆว่าถ้ามาที่เนี่ยได้แบบนี้ทุกคันถ้าไม่อยากได้ต้องแจ้งนิดนึงนะคะโอเค
ครับผม เรามาดูภายใน
มาดูภายในกันหน่อย
นะครับวันนี้เราจะเอาเป็นแบบรวบรัดตัดตอนนะครับเพราะว่า
ครับผม
ลูกค้ากำลังจะฮอดแล้วระบบภายในก็เช่นเคยครับทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยระบบฟิล์มติดตั้งให้ใหม่แอร์ล้างให้ใหม่
ใช
ระบบ่ไฟฟ้าเคลียร์ให้ท่านใหม่หมดเลย
คันนี้มาด้วยไมล์ชั่วโมง
นะครับ
ห้าพัน กับ สี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
นะครับตัวนี้สวยมากครับสวยโดนใจพี่หนุ่ม
ใช่ ถูกต้องแล้วเบาะเดิมๆนะคะมีการชำรุชำรุวสัน <laughs> เราก็เปลี่ยนเป็นหุ้มเบาะหนังให้อย่างดีเลยนะคะอ่ะพี่โจพาดูภายในก่อนนะหนูเดินรับลูกค้าให้แป๊บหนึ่งแล้วก็จะบอกให้ลูกค้ารอก่อนนะ
สำรุด ครับ ครับผม นะครับอันนี้เราจะมาดูระบบภายในครับระบบภายในของเรา นะครับ ขออนุญาตเสียบกุญแจครับกุญแจเราให้ท่านสามดอกนะครับ คือของแท้ติดรถมาหนึ่งดอก แล้วก็ปั๊มให้อีกสองดอกนะครับพอเราเปิดกุญแจปุ๊บระบบหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ ทีนี้ก็สตาร์ทเครื่องครับ นะครับเดี๋ยวนี้รถอยู่ที่โหมด High นะครับนี่ โหมด High นะครับท่านปรับโหมดก็กดตรงนี้ครับ ก็จะมี Low มี High นะครับ แล้วตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวตรวจ พี เอ็ม เช่นเคยครับนี่ ก็อยู่ว่าน้ำมันเครื่องอะไรเราเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ถ่ายแบบรอรถเรียกอยู่นะเดี๋ยวบอกลูกค้ารอ
แล้วก็ตัวนี้เต่ากระต่ายครับ เต่ากระต่ายก็เหมือนทุกครั้งนะครับเต่ากระต่ายก็จะเป็นระบบของตัวเดินนะครับนี่นะครับ เต่ากระต่ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็น auto นะครับ ถ้าตัวนี้เราปิด auto คือเครื่องยนต์ก็จะเร่งตลอดครับพอเราเปิดนี้ก็จะเป็นแบบระบบ อ่าเบาเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ที่ฉีดกระจกครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนครับ นะครับ แล้วก็ อันนี้ แอร์นะครับก็จะมีเลื่อนอุณหภูมิ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟ บูมนะครับอันนี้ก็ไฟเลน ไฟหัวเก๋งนะครับติดตั้งให้ท่านใหม่ นะครับอันนี้ก็เป็นสวิตช์เคนนะครับนี่ถ้าท่านบิดมาตรงนี้ ครับหน้าจอก็จะขึ้นอย่างนี้ครับท่านต้องบิดบิดกลับมานะครับ บิดกลับมาตำแหน่งนี้นะครับ วิทยุติดตั้งให้ใหม่นะครับวิทยุติดตั้งให้ใหม่นะครับอันนี้ที่ยกใบมีดครับ แล้วก็ ฟิวจะอยู่ในนี้นะครับ ของฟิวจะอยู่ในนี้นะครับอ่า แล้วก็มีที่เคาะกระจกให้นะครับอ่ะคุณหนูยาวเฮ้าเราเรียกท่านใจได้ปะนี่
ได้ได้แต่คุณลูกค้านะ เออคุณลูกค้าน่ารักมากบอกว่ารอได้รอได้บอกว่าขอสิบห้านาทีแล้วกันลูกค้ามาดูเอส
นะครับ
เค สองร้อยนะคะ
อันนี้ เราจะทำการ ลองระบบออโต้นะครับยกครับ อันนี้น้ำมันเต็มอันนี้เรา นี่ระบบออโต้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยสรุปกันอันนี้อาร์มครับ
สรุปคือแถมจ้าแถมน้ำมันเต็มถังคือเก่า
เมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ครับ สวิงครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองระบบ ต่างๆดูนะครับว่าความนิ่มได้ไหม นะครับก็อย่างที่บอกไปครับคันนี้เป็น เอส เค เจ็ดสิบ นะครับตัวนี้ วาย ที ศูนย์หก นะครับเราได้ทำการซื้อขายกับทาง คุณพี่หนุ่มเมืองเต่านะครับ เบรกครับโอ้นิ่มดีครับ นิ่มดีครับ โอ้นิ่มดีครับ หมุนตัวโชว์หน่อยครับ นะครับคันนี้อย่างที่บอกไปนะครับก็คือคันนี้เราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบบูชสลักต่างๆนะครับความร้อน แล้วก็หม้อน้ำล้างให้ท่านใหม่ครับแอร์ฟิล์มติดตั้งใหม่ นะครับ pressure ระบบไฟฟ้านะครับทุกอย่างพูดง่ายคือใหม่หมดครับของลงของเหลว นะครับเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับก็คือเคลียร์ใหม่หมดเลยนะครับ นี่ ออกมาก็จะนิ่มๆแบบนี้ครับ ช่วงล่างก็เก็บให้ท่านใหม่ นะครับระบบ auto ตัวเช็คใหม่นะครับ นี่ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าระบบอย่างอื่นเป็นยังไงนะครับเราเคลียร์ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย เป็นไงครับคุณภาพครับการเฮ็ดไม่เรียบร้อยนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้นะครับในราคาหนึ่งล้าน
ครับผม สามแสนห้าหมื่นบาทนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะที่เบอร์อะไรจ๊ะ
สามแสนห้าหมื่นบาท ครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด
และ
ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะครับผม
และที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมค่ะเรามีการซื้อขายหลายแบบไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงินสด
ครับผม ครับ
ไฟแนนซ์ธกสอะไรอย่างนี้มีหมดนะคะคุณผู้ชม
ครับ ครับผม ครับ
จ้า
มานี่มานี่
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยเดี๋ยวกลับกล้องก่อน
นะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับขอฝากไว้ด้วย
กลับกล้องก่อนแป๊บหนึ่งนะ
พี่พี่ปีนกล้องมา
ปินเลยบอกจะตกใจปะอ่ะ
ปีนเลยปีนเลย
ไอ
อย่างไรคือยานไหนยามปีนกล้อง
<laughs> มันไก่หนาโพดความจริงจะเปิดเผย นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นช่อง
ครับ
YouTube นะคะ Facebook แล้วก็แฟนเพจของเรานะคะชื่อเหมือนกันหมดเลยรถขนนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับซอฟเฟซบุ๊กบางนาแทรคเตอร์เป็นภาษาไทย
ใช่ พิมพ์บางนาเว้นวรรคแทรคเตอร์นะคะก็จะเจอกับใช่ใช่จะเจอกับเราสองคน
นะครับ เป็นภาษาไทย เราจะพบกับเราสองคนครับบาบาบอนะครับอันนี้กล่าวประชาสัมพันธ์ไปยังพี่หนุ่มเมืองเต่าพี่หนุ่มผมเติมน้ำมันให้เจ้าเด้อเต็มถังอย่าลืมฝากเบียร์มาเด้อพี่หนุ่มด้า
นะคะ นะคะ
เอาบอกเพื่อน
วิบกล้า
บอกเพื่อน
แถมให้เราเดินน้ำมันบอกขั้นคอยบอกคอยบอกว่าธรรมดาแถมให้เราเดินน้ำมันบัทาซื้องัวบตอบัทาซื้อรถต่อเอาต่อเอาว้ยเงืดข้อนั่นข้อนี่ซื้องัวจักบาทก็ได้เนี่ยเธอจะบอกฝากบอกแค่นี้
นั่น เป็นจะสั้นแหละพี่หนุ่มจะเบิ่งเอา
นะคุณผู้ชมวันนี้เราแบบว่ารีวิวกันแบบขำๆเพราะว่าเรารู้จักกับคุณลูกค้าถามว่า
ครับ ครับ
คุณลูกค้าอยากรู้จักกับเราไหม
ไม่เลยครับผมผมจ้ากับเจ้าสองคนเสียงกันตลอด <laughs> พญนมมาระวางไหนก็อยู่ดีหรือบ่ดีนี่ข่อยนั่งรถมาตั้งไกลกวางพ่วงมากแล้วว่าข่อยมาเสียเงินให้เจ้าสองคนนี่พญนมมาเอิ้นกินข้าวก็บ่กิน
อะไรนะ ไม่ถามว่าสนิทกับคุณลูกค้าไหม
ไม่เลย
ไม่
คุณลูกค้าอยากรู้จักเราไหมไม่เลยนะครับแต่โทรคุยกันก็เมื่อพี่น้อง
ไม่เลย
ครับ
นะคะโอเคก็สำหรับ ใครที่มองหารถไซส์เจ็ดตัน ทางร้านยังมีอีกหลายคันนะคะมีทั้ง
ครับผม ครับ
ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด และที่สำคัญมี ศูนย์แปด แล้ว
มีศูนย์แปดแล้วครับ
เป็นรุ่นสิบเอ็ด นะคะมีอยู่หนึ่งคัน
ครับผม
ตอนนี้ท่านใดสนใจก็มาดูตัวจริงที่ร้านหรือจะโทรมาสอบถามก็ได้
ครับ ได้ครับ
นะคะ ตอนนี้คุณลูกค้ารอเรานานแล้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
ครับผม
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ